มาครับ วันนี้กับวันที่ 29 ตุลาคม 2563 ครับ เราอยู่อู่ต่อเรือช่างอินทรีย์ครับ เอา <laughs> ไม่ใช่ว่าคือแกะออกวะ เอา เนาะ โอ้มีแก่ใหม่นี่ ก็มีแก้เรือใหม่ครับ เรือ ธิดาสายแววครับ ส่วนเรือทางขวานี่ก็ เรือ ศรพายวาดครับ โอ้ ป่อแสดงว่าเก็บไว้นี่เลยบ่ครับเนี่ย
มันยันพายุเด้ มาเก็บแผลนะผมเก็บ
โอ้ เพิ่นเอาไปมือใดก่อนเนี่ย
มื้ออื่นครับ
อ๋อเอามาเก็บ
เอาเข้ามาเก็บแผลมีแผล
เนาะ
ตากฝนอยู่มันบ่ไหวเนาะ
แม่นครับเอาไปแข่ง เนาะ เอาเรือศรพายวาดครับก็เตรียมเดินทางไปแข่งครับแต่ว่า เอาเข้ามาเก็บในโรงก่อนนะครับโรงเก็บ แล้วก็จะมาทำการ เก็บแผลครับแล้วก็ค่อยเดินทาง แต่ว่าเห็นช่างเอา อะไรนะเอา สติกเกอร์ออกครับ
ยังไม่ได้ทำสีใหม่เลยพี่บู
เอา
ทำนี่แหละ
สติกเกอร์ออก
มาเราไม่ได้สีใหม่
เรือลำนี้ครับ
ไหน
เรือลำนี้
ไปไหน
น่าจะเป็น พรพ่อภูดินครับ <laughs> พรพ่อภูดินเดิม จะเอามาทำอะไรเอ่ยครับ เอ้า เสียบกระดูกงู ใส่แล้วครับ เหมือนทำให้เรือสั้นกว่าเดิมครับ
โอ้พี่เห็นตัวนั้นมาเรียกว่า ก็ไม้แล้วผ่าไปที่ไป
เดี๋ยวมีช่างค่อยมาถามแล้วกันครับว่าจะเอามาทำอะไร ทำเป็นเรือเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ น่าจะชัวร์แล้วครับพรพ่อภูดิน พรพ่อภูดินลำส่วนเดิมครับ ที่ตัดออกส่วนหัวและท้าย ศรพลายวาด ว้าว ก็เก็บรอครับรอไปแข่งครับ ก็ตอนนี้เรือ12ก็ยังไม่ได้เริ่มครับ ฮึบ หูกระต่ายของลำใดเนี่ย
ของมีของ งูเสือซักของ ของโซฟิกอยู่บ้าง
โอ้ ก็จะคือแกะสติกเกอร์ออกแล้วซะอาจารย์ <laughs> ได้เห็นสั่งวะนี่
มัน งูผิวบ่เรียบครับ
โอ้
งูผิวบ่เรียบมันสิเกิดการพองครับ
อืม
พองแล้วก็ลอกครับ
โอ้
มันสิย่นครับ ไปจักหน่อยมันสิย่น
เซลล์เพิ่นคัดใหม่เขาเนี่ย
ครับ คัด ที่สติกเกอร์ใหม่
โอ้คัดแต่มองที่ติด
ครับมันจะมีฟองอากาศครับต้อง
ต้องหาเรียบเนาะ
ครับ
อืม
จะเกิดย่น โอ้ซื้อว่า
หาบ่เห็น
ออกไปได้จักหน่อยก็ย่นแล้วก็ลอกครับ
อืม
ตรงทางเทียมเลย
<laughs>
คือเขามองขา
เห็นละ
อืมครับ นี่ครับ อ๋อนี่ครับโบกำลังทำส่วนนี้ครับ ติดตรงนี้
แสดงว่าผู้ดีนั่งเฮือน ไม่เป็นห้อยซับตามังโอ้
นี่ครับ
ก็
ก็ ช่างกลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวเราค่อยมาถามรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ต้องมารอดูครับว่า ช่างจะทำอะไรยังไงครับ ก็มีการเสียบกลางครับ มีหัวกับท้ายแล้วก็มาเสียบกลาง ก็ช่วงนี้มันมืดเร็วครับช่างก็เลยกลับครับ จริงๆตอนนี้เวลาก็ประมาณสัก 4:40 ครับ
เห็นแล้วผมจะแยกว่า
ประมาณนี้ มาเดี๋ยวเราขึ้นไปดู เรือข้างบนครับ ว่าจุดอะไรที่เขาจะทำการแก้ไขกัน เทพพิบูลชัยโอ้นี่คนเล็กด้วยเนี่ย เป็นอะไรแล้วปกติแล้ว
ปกติอยู่ครับ ผมยังทักว่าไทยมันใส่
โอ้โห
เอานะท่านผู้ชม
มาสุดเบิ่งเรือ
บึงเหรอ
จะไปท่าตูม
โอ้โห เดินทางมืออื่นมาดิ
ขับไปทางเลย
เอามาก่อนเห็นแล้ว
ไปนะไปลองกับพี่
ครับนี่ก็
เจ้าเห็นมันเรียบร้อยแล้วนะ
อันไหน
เป็น
อันหน่อย
มีเมีย
ขึ้นเสียอิสระครับ
แล้วนี่มันพาอยู่เนี่ย
จะเอาเรือไปท่าตูมครับ ก็เรือ55กับ40ฝีพายครับ มีสาวสวยชุติมากับสอนพลายวาด ครับก็สำหรับวันนี้ก็ มาไม่ทันช่าง <laughs> ก็เห็นแต่ความเปลี่ยนแปลงของเรือ ธิดาสายแววครับ เห็นบอกว่าจะขัดตรงที่ ติดสติกเกอร์ใหม่เนื่องจากว่ามันไม่เรียบไม่เนียนแล้วก็ตรงหัวเรือ มีปะเพิ่มครับ มีปะจุดเพิ่ม ไม่มั่นใจว่าเสริมอะไรนะครับหรือว่าเสริมให้มันแข็งแรงกว่าเดิมหรือเปล่า ก็ต้องมารอดูวันใหม่ครับพอดีมาไม่ทันช่าง เรือ สอนพายวาด กับ สาวสวยชุติมาครับ ก็ได้ยินว่า เอามาเก็บแผลครับเก็บแผลก่อนที่จะเดินทางไปท่าตูม เรือทางซ้ายนี้นะครับ พรพ่อภูดินลำเดิมครับ นำ <coughs> ส่วนหัวและส่วนท้ายมาวาง วางอย่างนี้แหละครับ ก็คงจะต่อเป็นเรือ ใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งลำ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเรือ กี่ฝีพายครับแต่ถ้าดูความยาวเนี่ย ความยาว น่าจะไม่ถึง40ฝีพายครับน่าจะสั้นกว่า คงประมาณ 30-35 ฝีพายครับ ถ้าดูจากระยะที่ต่อเพิ่มนะครับ ส่วนที่ต่อตรงกลางมันเล็ก กว่า ตัวเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรารอ มาวันพรุ่งนี้นะครับ ไม่รู้จะทันช่างหรือเปล่าพรุ่งนี้ <laughs> เราค่อยมาสอบถามครับว่า ช่างจะทำอะไรบ้างครับ ส่วนเรือ12ก็ยังไม่ได้ทำวันนี้นะครับ คงต้องรอดูต่อไปครับ โอเคครับยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชม งั้นวันนี้ก็สวัสดีครับ